ลงมาอร่อยอือนี่นี่นี่คนปูนี่โอ้ <c oughs> เห็นไหมนี่เก็บปูของกิงไม่หลอกลวงนี่ทุกคนวันนี้เรามาอยวนบนสะพานใหม่นะเราจะมาเดินตลาดท่าเรือพีนี่เดี๋ยวเรามานี่ตลาดท่าเรือพีจะมีทุกวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาของอร่อยอร่อยกินนะไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูมีอะไรน่ากินแต่เรา เดี๋ยวหาร้านอร่อยร้านอร่อยมาฝากนะไปเดี๋ยวตามเราเข้าไปในตลาดนี่ของขายเยอะมากอุ้ยนะร้านค้าเยอะแยะนะครับตลาดนี้จะมีทุกวันเสาร์นะตลาดท่าเรือพีเดี๋ยวเราไปดูมีร้านอร่อยมานําเสนออีกแล้วนะเดี๋ยวตามเราเข้าไปนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านข้างในนะครับนี่เรามาเจอร้านทอดมันกุ้งทอดมันกุ้งเราไปอยากนะร้านเจ๊พรนะครับเจพรทอดมันกุ้งชุดละห้ หมือนก่อนหน้าพ่อมายืนอ่ะเราจะให้มันดูกอ่อกโอ้การให้หนูมึงคนนะี้ใช่อ๋อิดตามดูมาเจอเอฟซี <c oughs> <c oughs> เมเจอเอฟีส่วนมากเอฟีจะเป็นแม่ค้าเยอะใช่ใช่จะไปตามเยอะแม่ค้าจะเป็น FC ฟีกันเยอะนะครับจะตามปัปที่บ้านเลยอุ้ยขอบคุณครับ นี่ที่ร้านใช้น้ำมันอะไรครับน้ำมันปากล์มแต่กังขาวเลยไม่ไม่เอาน้ำมันไอ้นี่รอเขาเรียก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 อะไปาล์มเม็ดไหนอะไรนะปาล์มเม็ดไหนปาล์มเม็ดใช่มันจะขาวอย่างเงี้ยรอแต่เป็นน้ำมันปาล์มแต่มันเป็นเม็ดเม็ดทำไมโอ้นะข้าวสารจะสิ่งดีๆไหมลูกค้ากินใช่ไหมใช่อืมนี่เดี๋ยวมาดูใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลืออะไรตอนนี้ทอดมันปลาอย่างเดียถ้ามันปลากายเหรอไก่ซีทำเองนะจ้าคูปลาเองหรอไารับรองเลยอันนี้ขายที่ไหนบ้างครับขายที่นี่ทีเดียวที่ตลาดท่าเรือพลใช่ใช่ตลาดท่าเรือพีเออท่าเรือพีโทษทีนะครับนะเดี๋ยวเราเอาชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่งเดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกันเขาบอกร้านนี้อร่อยมากลองชิมปลาเบี้ยชิมนะจ๊ะลูกค้า กะให้ชิมก่อนหรอหรอถ้าามมมนออออรร่่่่ยกก็็ไไไปวะเหโอเคนี่น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มอะไรบ้างนี่มีน้ำจิ้มบวยมีน้ำจิ้มบวยซีฟู้ดจิ้มรสจิ้มสามรสเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาชิมกันขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยไม่อร่อยไม่เอาไปนะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะไม่ว่าไม่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันมาชิมกันทุกคนแบบเซ็ตคู่เลยเซ็ตคู่เลยเดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวชิมถ้ามันกุ้งก่อนเข้ามาดูใกล้หน่อยตากรั้งนี่ ให้เป็นทอดมันทอดมันทอดมันปลาเลยนะปลาเลยนะปลาอินทีนะครับนะนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันชิมแบบน้ำซีน้ำจิ้มก่อนนะนี่ย่งอยู่มือหน่อยอือแป้งน้อยมากทุกคนอืออือลองอือต่อย้อนนะเดี๋ยวดูกับนจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับอันนี้สามรสอันนี้นี่เป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับ อร่อยมอมอือออาใครมาตลา,าดใครจะพีนะใครจะพีก็ฝากไว้ครับยานเฉพรเฉพรมาเดีย๋ยวเรามาดูาเขามีอ,อีกหนึ่งอย่างมาเสนออันนี้เป็นเปี๊ยะปูนะเขาขายแบบนี้นะยาวๆทั้งใหญ่ๆคู่ละยิบ ครูละห้าสิบบาทเดีย๋ยวเรามาดูข้างในกันนี่กับน้ำจิ้มบวยนะครับนะนี่นี่คนปูใกล้ปูปูเนี่ยเห็นไหมเ้็นปูไหมนี่ถ้าเป็นก้าวปูอ่อนเดี๋ยวขอเปิดดูเลยดีกว่าฮะนี่ขนาดใกล้ๆลงมาดูหน่อยอนี่นี่นี่คน,นปู นี่โอ้ยไม่นี่เป็บปูของกิงไม่หลอกลวงนะอ,อร่อยทุกคนกคนู่ละห้าสิบนะครับนะตกอะไรยี่มห์เลยครับได้โดนนี่แนะนำนะถ้าใครมาตลาดเทอดพีก็ร้านเจ๊พรใช่ไหมใช่ไหม ร้านเจ๊พรนะครับขายทุกวันที่ที่ที่เดียวเขามีตลาดนี้ตลาดเดียวนะครับนะแ้่ถ้าคนสนใจอยากสั่งแบบตรงนะมีค่ะมีนะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หน่อยศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหกยอะไรนะเก้าหกสี่ศูนย์นะครับนะติดต่อรับไปขายไปส่งสั่งอาชีพได้บุญแสนนี่อร่อยอร่อยทุกคนนะปอกเปี๊ยปูปอกเปี๊ยปูนะอืม โอเคนะร้านนั้นเปิดจักี่โมงก่อตั้งแต่ต่อสี่โมงสี่โมงจนของหมดเขา,าบอกเวลาหมดเวลาพอหมดแล้วดนะูเดี๋วยวกินน้องมันกุ้งไม่ได้กินโอเคนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าไปร้านไหนติดตามชมกันเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ